โอ้โหสวยงามมากๆเลยเจ้า ถ้วยกาแฟของน้าเล็ก หรือว่า บอน ถ้วยกาแฟ นะหรือว่าภาษาอังกฤษที่เขานิยมเรียกกันก็คือ Coffee Cup เนี่ย ก็เป็นบอนที่นิยมปลูกเลี้ยงประดับสวยงาม นะ ปลูกไว้ในน้ำก็ได้บน บกก็ได้นะ แต่ที่เขาชอบก็คือต้องอยู่กับน้ำ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็พามาชม บอนถ้วยกาแฟของน้าเล็กหน่อยนะเจ้า Coffee Cup เนี่ย วันนี้เขา แตกหน่อเยอะละนะ ซื้อมา ต้นเดียวนะ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่50 บาทหรือเท่าไหร่50 บาทมั้ง เนี่ย ตั้งแต่ต้นเล็กๆเท่านี้นะตอนนี้เขาต้นใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย มี ซื้อมาต้นเดียวตอนนี้ แตกออกเป็น2ต้นใหญ่ แล้วก็มีหน่อเล็กอีก เนี่ย เดี๋ยววันนี้น้าเล็กก็ คิดว่าจะแบ่งปันนะ คนที่เขา ชอบไม้เหมือนกันนะก็คือ แบ่งให้พี่วินิจนะพอพี่วินิจก็แบ่งปันไม้มาให้น้าเล็กเยอะแยะเลย นะ ก็เผื่อว่าให้ พี่เขาไปปลูกไว้ที่บ้านนะเพราะเขาปีนี้ก็เกษียณแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ บอนถ้วยเนี่ย มันก็อยู่ในตระกูลเดียวพวกของห่อเงินห่อทองนะ บอนถ้วย เป็นหรือว่า ด้วยคุณเลยลักษณะของเขานะมันก็เหมือนเป็น ถ้วยนะ กอบเงินกอบทองว่างั้นเถอะนะ เพราะฉะนั้นใครที่เลี้ยงไว้พวกนี้มันก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะเลี้ยงไว้หน้าบ้านเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีเลยนะ เขาบอกช่วยกอบเงินกอบทองช่วยเก็บเงินเก็บทองนะช่วยเหนี่ยวเงินเหนี่ยวทองนะก็แล้วแต่ความเชื่อนะแต่ว่าสลับน้าเล็กแล้วปลูกแล้วเห็นใบสวยงาม นะ ต้นขยาย ก็มีความสุขแล้วนะและวันนี้ก็คือจะยิ่งมีความสุขก็คือการได้แบ่งปันนะอันนี้ นะเดี๋ยวน้าเล็กจะ ขุดหน่อเล็กเนี่ย ไปแบ่งปันพี่วินิตนะ นี่แหละน้าเล็กก็จัดการขุดมาแล้วนะ โอ้ต้นก็สูงพอสมควรนะเนี่ยประมาณสัก เกือบเมตรได้นะ ก็ได้แบ่งปันให้คนที่รักต้นไม้ชอบต้นไม้เหมือนกับเรานะ เราก็มีความสุข นี่น้าเล็กก็ จัดการขุดเอาแบบนี้ รับรองว่าไปปลูกได้ง่ายไม่ช้ำเลย นี่แหละความสุขของน้าเล็ก ได้แบ่งปันเนี่ยก็ สุดยอดแล้วฮะ เราไม่ต้องไปหวังเงินทองฮะได้แบ่งได้ ปันคนอื่นที่รักที่ชอบเหมือนเราก็มีความสุขแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้พี่วินิจกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชม น้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ